นี่หมูต้มนะคะ ซื้อเขามาดอกพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองจ้า นี่มีตลาดนัดแม่ก็เลยไป อยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้น้องอันบ่อยู่ ไปค่ะแซ่บๆนำกัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้แม่แอ๋วมาผู้เดียวเด้อค่ะมื้อนี้น้องอันบ่อยู่เนาะ <laughs> น้องอันบ่อยู่แม่มาผู้เดียวค่ะมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดเองดอกพี่น้องไปซื้อมาจากตลาดนัดมื้อนี้มีตลาดนัดจ้ะ หมูต้ม หมูต้มเนี่ยแม่แอ๋วซื้อมาขีดละ30 บาท ซื้อมา3 ขีดจ้ะ กับทุเรียนก่อนที่มันสิวายกินซะหน่อยพี่น้อง น้องอันบ่อยู่เลยลักกิน คันเขาอยู่เขาห้ามแหม <laughs> มาจ้าแซ่บๆนำกัน น้องอันไม่อยู่แม่กินคนเดียวมาค่ะ หมูต้มค่ะ ครับ เรื่องข้าวเหนียวนำค่ะ กับข้าวเหนียว ครับพี่น้อง น้ำแมว น้ำจิ้มเขาให้มาหน่อยๆแม่แอ๋วก็เลยมาเอาน้ำจิ้มเจ้าของใส่น้ำ น้ำจิ้มเจ้าของปั้นไปนะ แค่พี่น้อง ทางเขาก็มีบักทั่วครับ อิหยังก็นี่ไหมผักกาดขาวจ้ะ อยู่ผู้เดียว แซ่บจ้ะ น้องอันเข้าไป เอายาฉีดงัวไปให้ผู้ใหญ่บ้านไหมจ้ะ แมวเลยกี่คันหาแมวหิว ผู้ใหญ่บ้านหมู่8อยู่ตำบลบ้านไผ่โทรมา เพิ่นว่าเมื่อคืนนี่มีงัวน้อยตายผู้หนึ่ง งัวน้อยเป็นโรคอิหยังก่อนพี่น้อง โรคดังๆแหม มื้อนี้เราบ่ได้ไปทำงานแต่ว่ามันมีผู้ที่เขาต้องการยาไปฉีดงัวนะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่8โทรมาเขาเลยได้ไป แม่เลยกินผู้เดียว <laughs> เอาไปเพิ่นนอกรอบ เพราะว่ายามันติดรถน้องอันมานะ เพราะมื้อเขาจะบ่ได้ไปทำงานจ้ะ เขาเลยไปให้เพิ่น มันมีคนที่ต้องการยา โรคอิหยังมาโรคในงัวไหมโบกินี่เบเกอเนอร์อิหยังเนี่ย <laughs> แซ่บพี่น้อง อยู่ผู้เดียวแล้วเพิ่นนั่งกินจ้ะซื้อเอาเนี่ย แล้ว <laughs> แซ่บจ้ะ หมูเปื่อยดีดีพี่น้อง แม่ซื้อมา3 ขีด ได้หลายได้ยังไงหลายหลาย ที่จริงว่าจะให้คลิปน้ำกันล่ะเพราะว่าแม่เอาผัดกะเพราตับให้น้องอัน แต่เขาต้องฝ่าวไปนะ เขาเรียกฝ่าวกินฝ่าวไป ตับไก่อยู่ตลาดนัด โลละ60 บาทพี่น้อง ตลาดสดบ้านแม่แอวโลละ100ตับล้วนนี่เนี่ย ยังซื้อมาโลนึง ฉันซื้ออยู่ตลาดสดโลละ100ผมได้ตับล้วน แต่ว่าเครื่องในรวมเขาโลละ50 บาทตลาดนัด <laughs> แซ่บจ้ะ กัดจักทุ่มหมู่นี่น้องอัน ทุ่มสองทุ่มมั้ง แล้วง่วงชาวบ้านเป็นโรค เพื่อปตบันไพจ้ะ หมู่8บางทั่วยังมาหวานเลยพี่น้อง เอาเพื่อสื่อคนเนี่ยฮะ เปื่อยดีดีอ่ะ ครับ <laughs> กินผู้เดียวก็แสบเนาะ <laughs> ถ่ายนอนมาถ่ายน้ำก็สีเดือกจ้ะ แนวหิ้วเขา ไปข้านถ่า ส่วนกับมายันเป็นทุ่มหนึ่งคนมา ครับรถกะ20 นาทีไปกับ40เพื่อหมูส่วนไปกินเขาอีก แซ่บอยู่พี่น้องมั้ง แซ่บอยู่จ้ะ ครับ แซ่บจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียวมันสิเหงาๆจักหน่อยเนาะ <laughs> แซ่บจ้ะ แซ่บพี่น้อง หมูเปื่อยดีดีจ้ะ กินให้เบิดพี่น้อง อืม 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 ครับพี่น้อง มันทุเรียน159 บาทพี่น้อง ซื้อมา159 บาท กินหลายบ่ได้หรอกว่าแมวกินได้เม็ดเดียวเท่านั้นไว้ที่เหลือไว้ให้น้องอันจ้ะ กินเม็ดเดียวพอ นิ่ม พูดถึงทุเรียนแม่แอวมักนิ่มๆมึงทีละ มันต้องหอมจ้ะ แบบกรอบๆแม่ว่ามัก แซ่บพี่น้อง กินเม็ดเดียว ที่เหลือไปให้น้องอัน แม่กินหลายบ่ได้ น้ำตาลมันจ่องตั้งสิขึ้นแม่นเป็นอีหยังบัว อันนั้นเขากินหน่อยนี่น้ำตาลเนี่ย ชอบอันนี้ไหมชอบขึ้นไหมเพียงคุยเป็นคนน้ำตาลบ่ไข่ลงว่ะ แต่ที่แรกแม่บ่ฮู้จักเนาะ เดี๋ยวก็วินเดี๋ยวก็วิน แล่นไปหาหมอแล่นไปหาหมอแม่เลยสั่งซื้อแนวตรวจน้ำตาลอยู่ในลาซาด้ามาไว้ตรวจเองกับของเลย น้ำตาลสูงเฮาเอายากินรัดเลย อีคานไปโรงพยาบาลจ้ะ มื้อนี้สูงเฮากินยา แซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้อง <laughs> กินผู้เดียวมันก็จะเหงาเหงาหน่อย กินได้เม็ดเดียวจ้ะ อันนี้ไว้นอนกินซะภูมิต้านทานเขามัน เขาบ่มีโรคประจำตัว มากินได้เม็ดเดียวฮะ มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะ <coughs> อยู่ผู้เดียวเลยกินผู้เดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่กับน้องอันเด้อค่ะเด้อ ก่อนจากกันแม่แอลจะขออวยพรให้สุขทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อค่ะสิเดินทางไปไสมาไสให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเนาะ ได้โชคได้ลาภ มีแต่มิตรสหายรอบข้างรอบแอวเด้อค่ะเด้อ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า